สปอยด่วนมังงะวันพีชหนึ่งห้าผู้เฒ่าสั่งการให้ฮาราลนั้นหักหลังและสังหารในตัวของร็อคและตำนานสมบัติแห่งเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แน่นอนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คืองดไปใช่ไหมจึงทำให้เรานั้นก็รอก็เป็นอีกหนึ่งตอนแหละที่เชื่อว่าแฟนวันพีชเฝ้ารอว่าจะเดือดไหมจะคุ้มค่าไหมจะสมการรอคอยหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเดือดสำหรับคุณหรือเปล่าแต่สำหรับผมนั้นก็โอเคเลยนะครับโอเคดังนั้นไปดูกันดีกว่าว่าสำหรับตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างด้วยปกตอนของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นนะครับจะเห็นว่ายามาโตะนั้นไปเยี่ยมหลุมศพนะครับของเหล่าวายชนนะครับก็คือเหล่าฮีโร่นี่แหละที่เสียชีวิตไปจากสงครามการปะทะนะครับกับไคโดอดีตสี่จักรพรรดิซึ่งเรื่องราวนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นก็ยังอยู่ในเรื่องราวการย้อนอดีตเหมือนเดิมโดยเราจะได้เห็นว่าสมาชิกกลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นพวกเขานั้นนะครับถึงแม้จะเป็นคนในกลุ่มโจรสลัดเดียวกันแต่ก็พยายามนะครับทรยศหักหลังกันอยู่เสมอจากนั้นนะครับก็จะมีคำของผู้บรรยายนะครับได้พูดถึงนะครับกลุ่มโจรสลัดร็อกนะครับว่ากลุ่มโจรสลัดนี้นั้นนะครับมีอาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอะไรไว้บ้างนะครับที่พวกเขาก่อเรื่องเอาไว้ในฐานะกลุ่มโจรสลัดร็อกซึ่งเชื่อว่าส่วนนี้ก็ต้องรอตัวเต็มอีกทีนะครับก็น่าจะมีการเปิดเผยชัดเจนแหละว่ามีนะครับเรื่องมีราวอะไรบ้างอาชญากรรมต่างๆที่กลุ่มนี้ได้สร้างเอาไว้และการถูกตัดไปที่กษัตริย์ฮาราลนะครับโดยเขานั้นได้ช่วยนะครับประเทศพันธมิตรต่างๆของเอลบัฟออกจากเครือของฝั่งรัฐบาลโลกได้สำเร็จนะครับและนี่ทำให้ความมั่นคงของรัฐบาลโลกนั้นสั่นคลอนครั้งแรกๆเลยจากผลการกระทำครั้งนี้นะครับที่ประเทศต่างๆนั้นพยายามออกนะครับจากภายใต้การปกครองของฝั่งรัฐบาลโลกและเหตุการณ์ก็ถูกตัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นฝากฝั่งของร็อกโดยร็อกนั้นมาที่เอลบัฟแล้วก็ได้มาคุยกับฮาราวนะครับที่บาร์ของอีดาโดยมีลูกชายนะครับอย่างโลกินั้นแอบฟังอยู่นะครับก็เป็นติ่งเขาอะเนาะก็มาแอบฟังนะในตัวของร็อกโดยฮาราวนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะครับคงปฏิเสธนะครับที่เขานั้นจะเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดร็อกหรือแม้จะร่วมแผนต่างๆนะครับของร็อกที่ร็อกนั้นต้องการและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ฝากฝั่งของกองทัพเรือนะครับจะเห็นว่ากราฟนั้นนะครับกำลังขอให้คองช่วยอนุญาตให้คนยักษ์นั้นเข้ามาเป็นทหารเรือของกองทัพเรือให้ได้นะครับเพราะพวกเขานั้นต้องการความแข็งแกร่งของคนยักษ์มาเป็นแรงสนับสนุนที่สำคัญแต่คองบอกแล้วครับว่าไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะต้องให้รัฐบาลโลกอนุญาตก่อนนะครับจึงทำให้การ์ปเซนโงคุซึรุคองก็มีการพูดถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของร็อกนะครับโจรสลัดที่ชั่วร้ายที่กำลังนะครับสร้างความปั่นป่วนอยู่ในตอนนี้หลังจากนั้นปรากฏว่าแช็กกี้นะครับได้เดินทางไปที่เกาะโจรสลัดนะครับก็คือเกาะฮาจิโนสึนั่นเองเพราะเธอนั้นได้ออกจากคุจาแล้วนะครับและมาที่บาร์ในเกาะโจรสลัดซึ่งเราจะเห็นว่านะครับเหล่าบรรดาโจรสลัดต่างๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มของร็อกนั้นนะครับเรียกได้ว่าตาลุกวาวเลยนะครับเพราะตกหลุมรักนะครับในความสวยของแช็กกี้ประเด็นที่ฮาเลยเนี่ยก็คือร็อกกับหนวดขาวนะครับที่เคร่งขรึมขนาดนั้นทั้งสองคนนั้นนะครับดูเป็นคนนะครับที่มีอาการนะชอบแช็กกี้มากที่สุดเลยจนทำให้นะครับผู้คนตรงนั้นเนี่ยก็เกิดคำพูดนะครับ feel แบบว่าเป็นการแซว feel แบบว่าหลีสาวอะไรแบบนั้นนะครับโดยบอกแล้วว่าแช็กกี้นี่แหละก็คือของ rare ที่สุดเลยและผู้คนต่างเรียกแช็กกี้ว่าเป็นสมบัติของเกาะฮาจิโนสึนะครับและทุกคนนั้นก็มีดวงตานะครับคือจะเป็นรูปตาเป็นรูปหัวใจนะครับเมื่อมองมาที่แช็กกี้นะครับกับความสวยสดงดงามของเธอสมัย สาวๆและเหตุการณ์ของตอนนี้จบลงนะครับโดยห้าผู้เฒ่านั้นส่งข้อความนะครับบอกฮาราลนะครับบอกว่าพวกเขาจะอนุญาตให้เอลบัฟนั้นเข้าร่วมรัฐบาลโลกได้ถ้าหากฮาราลนั้นตัดสินใจในการสังหารร็อคดีซีเบคแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับและแน่นอนว่าก็มีข่าวร้ายเนาะว่ามันงดไปนะในสัปดาห์หน้าก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วกันนะครับส่วนผมก็เออเซ็งอีกแล้วแหละงดนะครับแต่โอเคเข้าใจได้อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับและก็เหมือนเดิมนะครับว่าเมื่อมีสปอยด่วนแบบนี้ก็จะมีถามตอบท้ายคลิปด้วยเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องของเรานะครับไปดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีใครคอมเมนต์อะไรบ้างมีคอมเมนต์ไหนที่น่าสนใจที่สุดเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกนะครับของคุณนโมคำเดิมนี่คือความพ่ายแพ้เดียวของราชาโจรสลัดใช่ไหมครับอ่าถ้าหากนับจริงๆแล้วนะครับผมว่าก็ก็ใช่นะนอกจากจะมีการเปิดเผยในอนาคตนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วโรเจอร์นั้นเท่าที่มีการเปิดเผยมาในเรื่องวันพีซนั้นนะครับก็ยังไม่ได้เคยพ่ายแพ้ใครเลยคือจะมีถูกจับไปใช่ไหมถูกจับนั้นเนี่ยก็ไม่ได้พ่ายแพ้นะเป็นการมอบตัวนะครับยอมไม่ถูกจับเท่านั้นเองไปต่อที่ความคิดเห็นที่สองนะครับของคุณแมนคลายบิ๊กมัมอย่างสวยเออจริงๆเนี่ยวันพีซนะครับเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องเลยที่ตอนสาวเนี่ยโอ้ยตัวละครสวยหลายคนเลยนะครับแต่พอแก่ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับคือหลายคนจะบอกว่าก็สังขารคนไงสังขารเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงนะครับแต่อันนี้ก็ไม่เที่ยงเกินนะครับแตกต่างนะครับจากช่วงพีคๆนะครับของแต่ละคนเกินไปไปต่อที่ความคิดเห็นที่สามของคุณจักรทิพย์บาเบลพ่อจินเบหมายถึงตัวละครใหม่ใช่ไหมที่เป็นลูกเรือของโรเจอร์นะครับเอาอีกแล้วเหรอไอ้หนุ่มนะครับถามว่าใช่หรือเปล่าโดยส่วนตัวก็มองว่าไม่ใช่แน่นอนนะครับก็คือให้จินเบนั้นเป็นลูกของผู้ปกติทั่วไปดีกว่านะครับไม่ต้องเป็นลูกคนใหญ่คนโตก็ได้ปัจจุบันนี้กลุ่มหมวกฟางลูกคนใหญ่คนโตเนี่ยมันเยอะเหลือเกินไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณอูโนทูโรเจอร์นิสัยต่างจากลูฟี่ถามว่าต่างไหมนะครับก็ต่างประมาณนึงแต่ก็มีบางส่วนที่เหมือนนะครับเช่นรักความผจญภัยนะครับความไม่ฟังใครในกลุ่มเนี่ยก็จริงๆเหมือนลูฟี่เลยแต่สิ่งที่แตกต่างแน่นอนนั้นก็คือเป็นบุรุษนะครับผู้บ้าจุดๆๆนั่นเองนะครับทุกคนรู้แหละตอนนี้โรเจอร์นั้นพี่แกกระแสแรงมากๆกับความบ้าสิ่งนั้นของเฮียแกไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณไฮสันอะไรของพวกเขาละเนี่ยกอริโอซ่าชอบโรเจอร์โรเจอร์กาบันชอบแช็กกี้แช็กกี้ชอบเลลี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบวงกลมละกันคนที่ใช่ยืนเฉยๆแม้แต่เกาไข่โชหญิงยังไงคนก็รักนะครับก็เรียกได้ว่าเรลี่ของเราทรงอย่างแบดนั้นนะครับก็เป็นฝ่ายที่สามารถกุมหัวใจแช็กกี้ไปได้ไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณ เอส ดี ห้าสองสองสอง รู้สึกว่าตอนนี้ชักจะชอบกลุ่มนี้มากกว่ากลุ่มลูฟี่อีกนะกัปตันคนนี้มันได้ว่าไคโดกลายเป็นเด็กน้อยไปเลยหมายถึงกลุ่มร็อกใช่ไหมล่ะครับก็โดนส้นทีนนะครับไปก็ถือว่าเป็นการรับน้องใหม่อย่างไคโดเลยแต่โดนส้นทีนอย่างนั้นแต่ไคโดนั้นก็ยังรักในตัวของร็อกนะครับจะเรียกว่ารักหรือเปล่าเอาเป็นว่านับถือและกันถึงความสุดยอดของร็อกนะครับเราก็ต้องรอดูนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรกันแน่ทำไมไคโดนั้นที่โดนอะไรไปขนาดนั้นยังนับถือในตัวของร็อกเลยไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณสกายสุภาความแข็งแกร่งไม่ได้มาเพราะพรสวรรค์มันอยู่ที่การฝึกฝนมุ่งมั่นมานะของตนเองตัวอย่างการ์ปเป็นตัวอย่างของความอดทนมุ่งมั่นใจกล้า อ่ะก็ถามว่าได้ไหมสำหรับผมก็มองว่าได้นะโอเคหลายคนอาจจะมองว่านะครับการ์ปอาจจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาแต่แรกหรือเปล่าไม่ต้องการ์ปหรอกตัวละครหลายตัวนะครับหรือในชีวิตจริงเนี่ยหลายคนมีพรสวรรค์นะครับแต่ถ้าคุณนั้นไม่มีความมุ่งมั่นมุมานะก็จะไม่สามารถนะครับไปในระดับสูงได้จึงนับได้ว่านะครับความมุ่งมั่นความมุมานะนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีแน่นอนคุณสามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับใครบอกว่าดูการ์ตูนแล้วจะไม่มีประโยชน์นี่แหละคือประโยชน์ของมันแล้วก็ไปต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณเดอะบีคู่หูการ์ปหายไปไหนครับแล้วคิดว่าเขาจะมาช่วยการ์ปไหมครับหมายถึงโบกาดใช่ไหมโดยส่วนตัวคิดว่าไม่นะครับเพราะว่าถ้าเฮียแกจะช่วยนั้นคงช่วยไปนานแล้วนะครับอย่างเหตุการณ์เนี่ยที่การ์ปถูกจับตัวไปนะครับที่เกาะฮาจิโนสึจริงๆไอ้เจ้าโบกาดเนี่ยก็อยู่ด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปช่วยการ์ปใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณสกายซูเปอร์อันนี้แอบซ้ำนะครับแต่แฟนผม random มาไงก็คงไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครนะไม่เป็นไรพูดถึงสโมเกอร์หายไปเลยเนอะก็ตั้งแต่โดนส้นทีนโดฟามิงโกไปนะครับสภาพปางตายเนี่ยหลังจากนั้นพี่แกก็หายไปก็หวังว่ากลับมาก็อาจจะเก่งขึ้นก็ได้อาจจะไปแอบฝึกฝนอะไรมานะครับก็ยังเป็นตัวละครหนึ่งตัวแล้วกันที่ผมนั้นก็คาดหวังว่าจะมีบทบาทที่ดีในอนาคต แล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณ พี ที Channel โลกิเก่งตรงไหนโดนจิ้มโดนแทงเป็นขนมเลยแหมก็ถูกจับไปขนาดนั้นนะครับต่อให้เก่งแค่ไหนถูกจับไปนะครับแล้วก็สภาพเนี่ยโดนจับหลายปีแล้วนะครับร่างกายมันก็ถดถอยไปไม่ตายก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับโลกินะครับเดี๋ยวรอดูเวอร์ชันเต็มแล้วกันเดี๋ยวพี่แกนั้นได้สู้แน่ๆในเอลบาฟเราคงได้เห็นพลังความสามารถของเขานะครับในฐานะบุคคลคนหนึ่งแล้วกันที่เป็นความหวาดกลัวนะครับของคนในเอลบาฟก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นยังไงบ้างเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและนอนเดี๋ยวสปอยยาวก็จะตามมาแล้วก็ตัวเต็มด้วยทุกคนก็เฝ้ารอในการรับชมนะครับแล้วก็ถ้าใครเป็นห่วงผมว่าคือผมบ่นๆว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยป่วยมากๆป่วยเป็นเดือนเลยตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับก็หวังว่าจะมาลุยเต็มที่ทุกคนได้รับชมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ